สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องทางซองสาวบิวคนบ้านป่าเนาะพี่น้องยามแรงๆเนาะพี่น้องสาวบิวก็สิได้ออกไปเมื่อนาพุ่นแหละไปสิดเบ็ดเนาะพี่น้อง ไปสิดเบ็ดปลาอีผอปล่อยไว้เนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อแรงยามแรงบ่มีแนวกินก็เลยไปสิดเบ็ด ปลาอยู่หนองนาเนาะพี่น้องไปไปนำกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางไปนาของสาวบิวเองเนาะพี่น้องก็สิหกหกหน่อยหนึ่ง หกลายแล้วบ่ได้หกหน่อยเลย สาวบิวก็มาหอดทงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สาวบิวกับสีพาพี่น้องรีวิว ให้นาเลยเนาะพี่น้อง รีวิวเบิ่งเขาว่างามสำใดพี่น้อง อันสิเป็นนาป้าของสาวบิวเนาะพี่น้อง ของผู้แหละสาวบิวกับสิพาพี่น้องผู้แหละย่างขึ้นไปน้องปลาสะพอผู้แหละเนาะพี่น้อง น้องปลาสาวบิวอยู่นาโคก อันนี้สิเป็นนาหลุมของสาวบิว อันเขียวๆนี่มีแต่หญ้าบ่แม่นข้าว หญ้าหลายหลายปีนี่ อันนี้สิเป็นกกมะขามมันหักอยู่กลางไหนาพี่น้องโดกโดกปีนี่นะ อันนี้ก็สิเป็นเทียงสบิวเฮาบ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเทียงห้าง เทียงเรือลุ่ม อีพ่อเราบ่ได้นอนหน้าลุ่มเนาะพี่น้องเรานอนอยู่หน้าเทิง เราเผานอนเผาน้องปลาเพิ่น หญ้าหน้าข่อยโหโคกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นพายนาซาบิวเองเนาะพี่น้องเพราะว่า สะพอก็บ่ได้ปล่อยปลาดอกอันนี้ก็ เพิ่นปลาให้ปลาธรรมชาติลงมาเองแล้ว มันสิมีสองขาง อันนี้ก็สิเป็นหวยผ่านหน้าซาบิวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิขึ้นไปหน้าโคก ไปผู้แหละไปบ่อนน้องผู้แหละ ตอนนี้ข่อยก็มาฮอดหน้าโคกแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นข่าวหน้าโคกข่อย ก็มาฮอดเทียงอีพอแล้วเนาะพี่น้อง โมหูว่าเราไว้เบ็ดไว้ในใส่ไปหาเบ็ดแล้ว ลืมถามเรา แล้วเข้าบ้านแหละ นี่สิเป็นเทียงนอนพ่อเขาเอง นี่วันนอนเรา บ่ได้รูลาหรอกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ซาบิวก็ได้เบ็ดแล้วเนาะพี่น้องไปเอาเบ็ดอีพออยู่เทียงพู้นแหละแล้วก็กระทังตอนนี้ซาบิวก็สิพาพี่น้องไปหาตะกะแตนหน่อยมาไปใส่เนาะพี่น้องไปไปกับกันเลยพี่น้อง ป้าบวกไว้นี่แหละ มันรักอะไรได้ ฮะ นี่ได้ไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ได้ซองตัวน้อย ไปกันเลยพี่น้อง อีพ่อไว้ปวกมันใส่เด้ นี่ก็สิเป็นน้องสาของสบิวเนาะพี่น้อง ข้างหนึ่งข้างหนึ่งเป็นไหหน้าข้างหนึ่งเป็นน้องนะพี่น้อง ตอนละตอนซักลักไว้คือไหหน้าแล้วก็ลงมาพี่คือน้อง ตอนนี้ซาบิวก็ลงมือสิทธิ์แล้วเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิถึกหรือบ่ มาลุ้นนำกันเลยเนาะ แต้ว มีปลาอยู่บ่ผู้ปลาอยู่ทาง เด้เด้เด้ หัน มาลุดมาลุดลุดเลย มาได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย มาเอาตะกแตนไปกินสิ ได้แล้วพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง ยังพันได้ใหญ่ปานใดดอก เออ แม่มันกินตะกแตนไปเลย ปลาตัวน้อยๆ แล้วก็ได้ตัวเดียว ไปหาตะกแตนอีกก่อน ได้ตัวเดียวนะบอ บไดเอาปวกมาแล้วเอาแฮตึกอ่ะ <laughs> มันหลุดไปซ้ำ ได้ของมันมาเลย บ่มาซ้ำ ได้อีกแล้วตัวสองตัวพี่น้อง ตัวที่สองเลย เออ นี่เหรอเบิดอีกเลย อันนี้ก็ได้เป็นตัวที่สองแล้วพี่น้อง ตัวนี้คือตัวใหญ่เนี่ย โอ้ยตัวน้อยปล่อยก่อน ตัวที่สี่ก็น้อยซ้ำพี่น้องเอ้ยปล่อยมัน มัน ตัวน้อยว่ามันตัวน้อย รุดอีกแล้ว สมอง <laughs> ปลายังกันปลานี้ ปลานี้ ปล่อยปล่อยตัวน้อยโทษ ปอปลานี้ปล่อยแต่ หวานก้าเพราะกระตัวสำ ช่องนี้อยู่ ตัวสุดท้ายตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้อง ตัวนี้ตัวสุดท้ายสบิวก็สิได้พอแล้วแหละมันหลายเลย ตอนนี้ก็สิเทน้ำออกก่อนอยู่บ่ได้ได้มันนักเลย เป็นหลายตัวได้พี่น้อง บ่ตัวใหญ่ปานใด ตอนนี้สบิวก็สิเอาเบ็ดพอไปไว้อยู่เทียงแล้วเนาะ เจ้าละสิห้านี่ กินน้ำก่อน ข่อยก็ได้ปลาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องบรรยากาศสิพาพี่น้องเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง แต่ตอนเห็ดกินซาบิวอาจสิบ่ได้เห็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อก็ขอโทษขออภัยนะพี่เด้อพี่น้อง ไปละไปพี่น้องเมื่อ ตอนนี้ซาบิวก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซาบิวก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซาบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ไปละพี่น้องบาย